ก่อนสิ้นเดือนนี้ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยชาวราศีพิจิกในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านท่านใดที่ว่างงานตกงานก็จะ มีงานทำในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านจะทำอะไรท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะ ลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้นับว่าโชคลาภของท่านจะมีอย่างมากมายเงินทองจะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ท่านจะมีความมานะอดทนการงานที่ท่านทำก็รู้สึกว่า เป็นงานที่ดีและมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร การทำงานในช่วงนี้ถือว่าท่านมีประสิทธิภาพที่ดีท่านจะมีความภูมิใจอย่างมากทำไปแล้วมีคนให้การสนับสนุนอีกมากมายถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็เป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย อีกด้วยในช่วงนี้ท่านจะเหมาะกับการ ลงทุนต่างๆนานาในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะค้าขายไม่ว่าจะขายอะไร จะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงต่อไปก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำท่าน ยิ่งขยันในช่วงนี้ท่านยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทอง ทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปการลงทุนในช่วงนี้ท่านจะไม่เสียเปล่า ท่านยิ่งลงทุนท่านก็ยิ่งได้ของมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นชาวราศีพิจิกท่านจะติดขัดอยู่เสมอ เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานที่ท่านทำในช่วงก่อนนั้นจะไม่ค่อยประสบกับความสำเร็จติดขัดทำอะไรก็มีคนคอย เอารัดเอาเปรียบท่านอยู่ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่ต่อจากนี้ไป ชาวราศีพิจิกจะมีโชคมีลาภทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานก็ถือว่า งานดีๆทำแล้วก็จะมีชื่อเสียงด้วยถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้าน ต่างๆในช่วงนี้ท่านก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายช่วยกันทำงานท่านหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกก็มีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอเรียกว่าไม่เดือดร้อนไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครท่านจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินเงินทองนั้นก็ มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าเงินทองในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นจะหาไม่ยากจะหาได้ง่ายอย่างง่ายดายการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรามาดูในด้านของโชคลาภท่านก็มีอยู่ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมักจะมี โชคมีลาภเข้ามาด้วยในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะมีผลดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นท่านก็จะมีในช่วงนี้บางคนร่ำรวยมาจากความขวัญหรือว่ามาจากความมืด ท่านจะได้เลขที่ดีๆเลขที่เป็นมงคลในช่วงนี้บางคนร่ำรวยรวยแล้วท่านจะรวยกันอีกหรืออีกอย่างหนึ่ง รวยไปยันลูกยันหลานการทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่าท่านมีประสบการณ์ ที่ดีอยู่แล้วท่านก็จึงได้มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำอยากได้อะไรในช่วงนี้ ท่านก็สามารถทำได้อยากได้ของถูกของแพงหรือว่าจะเป็นบ้านเป็นรถท่านก็สามารถทำได้ซื้อได้ เพราะว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนท่านขยันทำงานในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะมีงานดีๆเข้ามาอีกด้วย บางคนทำงานเกี่ยวกับงานหลวงก็ถือว่าดวงของท่านดีท่านทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและ มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกจะไม่ด้อยน้อยกว่า ราศีใดๆทั้งนั้นยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่ง มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาบางคนนั้นออกไปทำงานนอกพื้นที่หรือว่านอกบ้าน อันนี้ก็ถือว่ามีประสบการณ์อีกเช่นเดียวกันท่านจะไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายท่านก็จะได้มีความรู้มีประสบการณ์อีกมากมายท่านไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินการหางานหาเงินในช่วงนี้ <coughs> ชาวราศีพิจิกนั้นท่านก็จะมีโอกาสที่เรียกว่ามองเห็นการไกลมองเห็นการหาเงินหาทองบางคนนั้นได้ดิบได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นผู้นำของชุมชนก็มี <coughs> ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้น การทำมาหากินอยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็มีเข้ามาหาชาวราศีพิจิก อย่างง่ายดายแต่ให้ท่านระวังไว้บ้างในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนอาจจะมีเหตุมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวชาวราศีพิจิกให้ท่านระวัง ในเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าติดหวัดอันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างอาจจะเกิดขึ้น กับตัวของท่านหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจ็บป่วยนั้นอาจจะต้องระมัดระวังกันให้ดีถ้าเห็นอาการไม่ดีก็ให้ไปพบแพทย์พบหมอประจำตัวของเราก็ได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ อาจจะมีเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็จะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักกลับกลายมาเป็นเบาการฟังคลิปของเรานี้ให้ท่านสังเกตและให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังการทำนายนั้นเราทำนายโดยส่วนรวมบางทีบางครั้งก็ตรงบางทีก็ไม่ตรงเพราะเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟัง การเงินการทองในช่วงนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีพิจิกท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรียกว่าไม่ขาดมืออยากได้อะไร ในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะได้ ในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของการงานสรุปโดยภาพรวมแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆ ท่านใดที่ว่างงานหรือว่าตกงานในช่วงก่อนในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำท่านไปสมัครงานอะไรก็จะ ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางคนได้งานหลวงบางคนได้งานราชก็ถือว่าเป็นงานเหมือนกันท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านคนรักคนใกล้ในช่วงนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาอะไรก็คล้อยตามไม่ขัดไม่อะไรกันก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้ในเรื่องของความรักความใคร่นั้นก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปบางคนก็จะมีบุตรเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองอีกด้วยในช่วงต่อไปนี้ถือว่าความรักของท่านที่เกิด อยู่ในราศีพิจิกนั้นมีแต่โชคมีแต่ลาภในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการเงินท่านก็สะดุดติดขัดอยู่เสมอชักหน้าไม่ถึงหลัง ทำอะไรก็มีการโดนเอารัดเอาเปรียบอยู่ในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเนื่องด้วยในช่วงของเดือนกรกฎาคม ในช่วงของวันที่ 27 จะมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวใหญ่นั้นได้โคจร เข้าไปสู่ในราศีกันจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภและดวงชะตาการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานก็มีเงินมีทองเข้ามาอุดหนุนท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองก็ถือว่าในช่วงนี้หาไม่ยากท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ให้ท่านระมัดระวัง อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้ใครเขายืม บางทีบางครั้งเราไปขอทวงขอคืนก็จะไม่ได้อาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเสียพี่เสียน้องเสียเพื่อนเสียฝูงกันไปก็มีในช่วงนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองสิ่งของที่ท่านจำเป็นก็อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมอีกเช่นเดียวกันบางคนเขายืมไปแล้วก็ทำลืมไม่เอามาคืนเราเพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ให้ท่านระวังไว้การคบคนอีกเช่นเดียวกันให้ท่านคบใครก็ให้ท่านสังเกตดูให้ดีว่ามีการจริงจังอะไรกับเราหรือเปล่าบางคนนั้นก็คบกันไปแล้วก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวบางคนก็ไม่จริงจังอะไรกับเรา บางคนก็คอยเอารัดเอาเปรียบหรือว่าคอยมาแสวงหาผลประโยชน์ในตัวของเราพอได้แล้วก็ ลืมเราหรือปล่อยให้เรานั้นต้องอ้างว้างเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคบคนให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักคนโสดก็จะมีคู่ในช่วงของเดือนต่อไปนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีพิจิกจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านในวันนี้ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี